รวจภูธรสัตหีบก็เข้าไประงับเหตุนะคะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยโทรมาแจ้งความบอกว่าลูกสาวคลุ้มคลั่งขังตัวเองอยู่แต่ในห้องนะคะคือแม่บอกแบบนี้ลูกสาวอะติดยามานานคือเมื่อก่อนเสพยาบ้านะคะแม่เอง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่บ้านบ่มาอีกแล้ว
หลายต่อหลาย
ติดผัวไหมแม่บ้านกูก็ได้พี่น้องเอ้ยกูต้องเฮ็ดงานเองเด้อพี่น้องเอ้ย
ยาวนเวียนอยู่แบบ
ทำงานเหนื่อยแล้วยังต้องกลับมาทำงานที่บ้านอีก
รุนแรงคือหวาดระแวง
ตายตายตาย
เองหาว่า
ครัวไทยกู
ทำร้ายจะมาแทงหลังจากนั้นก็อาละวาดเลย
เหนื่อยจริงๆพี่น้องเอ้ยดูสิทุกวันนี้นะ
แล้วก็ไปแจ้งกับกำนันนะคะ
แม่บ้านกับมีหลายอยู่เด้ค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ไว้ใจผู้ใด นะเมื่อก่อนมีก็หลายคนเด้อพี่น้อง
สารเสพติด
นะฮะ
ว่าฉี่สีม่วงนะคะ
ก็ทำไปนี่แหละทำเอง
ใช่ไหม
ไม่ต้องเสียค่าจ้างด้วย
ก่อนหน้านี้แม่บอก แต่ตอนนี้คือข้ามขั้นไป
วันนี้งานเยอะพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ตำรวจ
ทำความสะอาดบ้านกัน
แล้วก็ต้องไปขยายผลด้วยเนาะหาที่มา
เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวก็จะขึ้นไปไลฟ์สดนะคะดูก่อนเด้อค่ะวันหยุดเมื่อคืนนะโว้ยอยู่กันยันตีห้าพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นคักเนาะ เอฟ ซี เอ้ย ประทับใจหลาย เอออากาศหนาวได้ครับพี่น้องฝนตก นะฮะ
กลับบ้านได้หลายๆคนอ่ะส่วนวิธีการ
บ้านป้ามันเป็นครัวเปิดเด้อพี่น้องเอ้ยยังมานี่แหละ อาหารไทยซอสเซิร์ชเต็มเลยพี่น้องเอ้ยคุณอ่ะ
คลิปนี้สั้นๆนะ
โอ้ยยังมาเนี่ย เวลาแม่บ้านมาทำทีต้องขนรื้อออกหมดเลย ป้าทำแค่นี้ก็พอไม่ถนัดหรอกเรื่องงานบ้านนี่พี่น้องเอ้ย
ผู้หญิงคนนี้ถ่ายคลิปรถยนต์ข้างหน้านั่นเป็นรถเก๋ง
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
แล้วผู้ชายสองคนนี้นั่งอยู่ข้างหลังอะคืออะไร
เจ็บข้อกับเจ็บข้อพี่น้องเอ้ยยังวายอยู่นี่ล่ะ อ่ะ
ไม่ใช่รถกระบะนะ
งานเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องทำงานอีกพี่น้องเอ้ย
ทุนเนาะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ
ยังไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลย
งัดฝากระโปรงออกเลยต้องลงทุนขนาดนี้ไหมคือทำกระบะท้ายรถนะคะนั่งได้แบบชิวๆสองคนไม่อึดอัดและยังมีที่ว่างพอสำหรับบรรทุกของได้อีกสบายๆด้วยก็คือถือว่าผู้โดยสารอยู่
แบบชิวๆเลยนะพี่น้องเอ้ยมันดีอัดวิดีโอให้เบิ่งกันแป๊บนึงด้วยค่ะพี่น้อง
เก๋งก็เหมือนมีรถกระบะ
นะฮะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเอามาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียลบอกว่า
อยู่ก็จะทำลุงเปียที่นี้เขาก็ดันไม่มี
อยู่แบบไหน
ถั่วงอก
ความสุขแต่ขอวงเล็บตัวโตๆด้วยนะคุณผู้ชมระวังอุบัติเหตุนะคะ อย่าอย่างนี้คือไม่ไม่ปลอดภัยนะคะ
ถือว่าเป็นการดัดแปลงใช่ไหมเขาอาจไม่ได้ดัดแปลงก็ได้
ทำครัวฝรั่งนี่ ทำยากเลยค่ะพี่น้องเอ้ย หลายอย่างโพด <laughs> ป้าก็ทำเท่าที่ป้าทำได้นี่แหละค่ะ นะฮะ
เออบอกไว้ก่อนใช่ไหม ทำยังไงอะบางทีเราไปต่างจังหวัดเนี่ยนะคือเรามีร คันเดียวทั้งหมู่บ้าน เวลามีใครไม่สบายสัก
เป็นแม่บ้านก็ลำบากเลยพี่น้องเอ้ยต่างประเทศหากินยากหากินยากยาก
ค่ะ
คนตกงานกันหลาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ก็จะใช้สเปรย์อีกอย่างหนึ่งนะคะพี่น้องฆ่าเชื้อนะคะ สำหรับพวกเอ่อ มันพวกแฟตออกนะคะพวกน้องพวกน้ำมัน ก็จะทำความสะอาดเอ สกปรกออกก่อนนะคะ ป้าเป็นคนทำเร็วค่ะ ทำงานก็เร็วทำอะไรก็เร็วหมดทุกอย่างพี่น้อง
พลเมืองดีไล่ตามนะ
วันนี้มานั่งเล่นอยู่เอ้ยเวลาเวลากิน
ตัวได้รถคัน
เงินเป็นเวลาเลยค่ะพี่น้องเอ้ย
ประมาณสามทุ่มสิบนาทีของเมื่อวานนี้พลเมืองดีก็คือคุณณัฐพลนะครับบอกว่าขี่รถมาซื้อข้าวเนี่ยแหละเห็นเก๋งดำขับแซงมาด้วยความเร็วตัวเองก็ตกใจเกือบจะตกไหลทางเนี้ยข้างทางอ่ะ
อ่ะ
แล้วรถคันนี้ขับไปประมาณสักห้าสิบเมตรเห็นร่าง
พอเราขัดไอ้พวกไอ้น้ำมันออกแล้วนี่นะครับพี่น้องมันก็จะเงา นะพี่น้อง
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยขี่ไล่ตามเก๋งหน่อยขับชนคนเนี่ยนะแล้วก็หนีเนี่ย
ปึ๊บ อ่า
คุณณัฐพลก็เลยนะเป็นพลเมืองดีขี่รถไล่ตามก็เป็นไปตามคลิปเห็นบอกว่าคนขับอายุยี่สิบห้าปีสลึมสลือ
อีกหน่อยถ้าแม่บ้านเขาไม่อยากมาเพราะแม่บ้านเขาอยู่ไกลกับพี่น้อง
ให้ให้เป่าก่อนนะครับ
แม่บ้านเขาอยู่ไกลมากบางทีเขาก็
สิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ว่างเขาก็มา
คุณจิรา
วันนี้ก็ซื้อดอกไม้มานะคะพี่น้องเนี่ย
นะครับเห็นบอกว่า
เพื่อจะมา อ่า นิมนต์ปู่ลงนะคะ ลงสงกับพี่น้องทำความสะอาดแล้วป้านิมนต์ท่านลงมาสงน้ำ
ขี่รถประมาท
นะเพื่อความเป็นสิริมงคล
ด้วยครับ
ทุกปีค่ะป้าจะทำทุกปีเลยนะคะ
ช่วงหน้ากลับมานะครับไปที่จังหวัดอ่างทองนะครับเห็นบอก
ก้มหน้าก้มหลังไม่ได้ใส่กางเกงเด้อพี่น้องเลย
ฝนตกหนักมาแล้ว
ใส่กางเกงในสุว่ากันเด้อ
ฟ้าผ่านะครับกลางบ้านผู้คุมเรือนจำก็เป็นไปตามคาดเนี่ยแหละครับวอดวายไปทั้งหลังนะครับ
อ่ะถูพอลวกๆนี่ละ <laughs> คนใจร้อนพี่น้อง ผมบอกว่าสองอาทิตย์แล้วนี่ เมื่อก่อนแม่บ้านมาทุกอาทิตย์เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ได้แฟนใหม่ โอ้ยแฟนบ่ให้มาแฟนบ่ให้มาอยู่หันล่ะ อากาศดีอากาศดีอยู่หันล่ะพี่น้องเอ้ยตัว ต้องตามใจแม่บ้านได้ทุกมือนี่ <laughs> มามั่งไม่มามั่งผัวต้องทำเอง เอ้ย นี่แหละค่ะชีวิตเมียฝรั่ง เป็นขี้ขายก็ต้องเป็นของบ้านเจ้าของนี่ละ เอาทำไป เดี๋ยวไงก็เดี๋ยวทำกับข้าวเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วถึงดูก็มีข่าวมีอะไรก็จะขึ้นไปไลฟ์สดด้วยพี่น้องเด้อดูก่อนวันหยุดเพราะมือมือขึ้นนี่เก่งใจลีนางฟังเพื่อนเลย นะฮะ <laughs> ทุกคน พากันอยู่กันน้อยนอนตื่นไปน้อยยังวายอยู่นะคะพี่น้อง พวกเนี่ยเกะด้วยค่ะพี่น้องด้วยนี่ ของเต็มหมดหกเกะเจ็ดเกะพี่น้องเอ้ย เมียนหมดอาหารไทยทั้งนั้นเลยพี่น้อง กูน่ะข้างล่างเนี่ย ข้างนอกเนี่ยสารพัดพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ป้ามาทำตรงนี้ตั้งไว้งี้มันง่ายนะคะก็ในลิ้นชักทุกอย่างนี่เก็บหมดเลย อาหารไทยครัวไทยนี่มันโลกจริงๆพี่น้อง นะฮะ โลกจริงๆป้าจึงบอกให้ตอนนี้ดูต้นไม้ป้าด้วยค่ะต้นผักด้วยค่ะพี่น้องนะคะตอนนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะดูสิต้นใบเตย อ่าต้นไอ้นี่เขาก็เอามาให้พี่น้องนะคะ โอ้ยเนาะ เนี่ยค่ะต้นผักกระถินค่ะพี่น้องวันนี้อากาศดีค่ะแต่อากาศหนาวนะข้างนอกนะคะอันนี้เขาได้พันธุ์ผักน้องเข้ามาให้นะคะเดี๋ยวก็จะได้เพาะพันธุ์ค่ะพี่น้องนะคะจะได้เพาะต้นนี้ก็ใบโหระพาวตีพี่น้องนะคะต้นไอ้นี่นะคะร้านไทยไปมากเขาให้มากค่ะพี่น้องเพราะว่าอุ้ยอุ้ยหกหกหกล้มล้มล้มค่ะพี่น้องนะคะแล้วก็เพาะไอ้นี่ไว้นิดนึง ต้นหอมค่ะ เพราะมันอยู่ในบ้านนะคะพี่น้องอ่านต้นผักกระถินนะคะตัดยอดไปแล้วมันก็แตกยอดนะคะอันนี้ซื้อมาสี่สิบยูโรพี่น้องต้นหนึ่งนะพี่น้องต้นบักกูดงามๆนะเอาไปให้เจ้านายแล้วเพิ่นถามเลยอันนี้ตัดไหลพี่น้องเอ้ยดูสิเนี่ย จักสีรอดบ่นี่นะคะมันกำลังแตกยอดนะคะพี่น้องเพราะว่าถ้าได้เวลาเนี่ยมันก็คงจะแตกยอดนะคะต้นชะอมเอามาไว้ในบ้านอันนี้ผักบุ้งค่ะพี่น้องเพิ่งจะชำเพราะว่าชำให้รากมันขึ้นไม่รู้มันจะตายไหมเนี่ยเห็นไหมปลูกยังก็บ่เคยขึ้นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย <laughs> นะต้นมะเขือเทศเขาให้มากค่ะพี่น้องนะคะดูว่าจะเป็นยังไงก็เอ่อเพาะต้นผักชีนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้เอาออกไปยังไม่ได้หรอกพี่น้องเพราะว่ามันหนาหนาวนะคะพูดอะน้องไก่กู นะพี่น้องเพราะว่าสีเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเลยยังว่าอยู่ <laughs> นะอากาศครึมๆนะคะพี่น้องนะพูดนะน้องไก่นะซี่หาตูนะมันกลับมา อ่าเพราะว่าป้าเอาอาหารเนี่ยมันกินนะคะพี่น้องอ่าวันนี้เดี๋ยวยังไงก็ค่อยว่ากันใหม่นะคะเดี๋ยวป้าสีอ่าอ่าไหว้พระนี่อันนี้หิ้งพระค่ะพี่น้องนะคะ หิ้งพระค่ะเพราะว่าป้าเนี่ยต้องทำความสะอาดพี่น้องต้องเอาลงมานะคะพี่น้องเนี่ยหิ้งพระเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หิ้งพระนะคะเพราะว่าป้าต้องจัด ท่านลงมานะคะอันนี้ป้าก็เอามาทำนะคะพี่น้องเออ บ้านก็จังสี่ล่ะค่ะเอามันก็เปิดแต่อยู่อยู่ดอกค่ะพี่น้องนะบ่ได้อวดรวยหยังดอกมันบ่มีหยังดอกพ่ออยู่พ่อกินนั่นล่ะค่ะอันนะคะเอาขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวป้าทำความสะอาดเรียบร้อยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเด้อพี่น้องเจอกันไหมค่ะ